สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับรายการมารีเมาส์มอย อี พี สาม นะคะ อี พี นี้เนี่ยเป็น อี พี สุดท้ายแล้วที่เราเนี่ยจะได้เจอกับมารีเมาส์มอยนะคะ แต่ว่าแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยแขกรับเชิญของเราเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดาทุกคน และก็ไม่ใช่รุ่นน้องด้วย เพราะเขาเนี่ยคือรุ่นพี่ของเรานั่นเอง เป็นรุ่นพี่ที่เรียนจบ major พี อาร์ จ้ะทั้งสวยทั้งเรียนเก่งจบ สาม ปีครึ่ง ที่ทำงานก็คือเลิศมาก เวลาเดินที่มหาลัยทุกคนคือจะต้องแบบทักเขาอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าเขาเนี่ยคือใคร งั้นไปเจอเขากันเลยค่ะ ขอเชิญคุณเอวาค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเอวา อันดับแรกขอเชิญคุณเอวาแนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
ตราเจริญสิรินะคะ ชื่อเล่นก็เอวาค่ะ เอวาอยู่รหัสหกศูนย์นะคะ
ค่ะว่าเอวาเรียนจบสามปีครึ่งใช่ไหมคะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สามปีเก่งมากอะคือแบบสุดยอดอะแบบในรุ่นเราคือหกศูนย์แล้วเรียนจบสามปีครึ่งคือแบบเก่งมากนะเอาจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยแบบเอวาทำงานอยู่ที่ไหนตอนนี้ค่ะ
เอ่อตั้งแต่เอเอ่อเอวาเรียนจบมานะคะ จริงๆแล้วอ่ะเอวามีโอกาสได้ทำงานสองที่ค่ะ แต่ว่าปัจจุบันก็คือทำทั้งสองที่เลยนะคะ
อืม
ที่ที่เราทำอยู่ปัจจุบันเลยก็จะเป็นบริษัทเกี่ยวกับเอ่อ consulting company ค่ะ ก็จะเป็นทางด้านเอ่อ
อืม
เอช อาร์ consulting แล้วก็อีกที่หนึ่งที่เอวาก็จะทำเสริมก็คือเกี่ยวกับเอ่อเอเจนซี่เอ่อการโฆษณาค่ะ เกี่ยวกับเทคโนโลยีงานเทคโนโลยีประมาณนี้ค่ะ
อืม แล้วแบบว่าคุณเอวาเนี่ยทำยังไงถึงแบบจะได้เข้าที่แบบที่ทำงานแบบนั้นเหมือนตอนที่แบบเรียนจบมาแบบตั้งแผนไว้ไหมว่าแบบเฮ้ยฉันจะต้องจบที่นี่นะฉันจะต้องมีงานทำสองที่
อ่าคือจริงๆนะคะหลักของเอวาก็คือฉันอยากมีงานทำหลายๆที่เพราะว่าปัจจุบันอ่ะคือด้วยเศรษฐกิจหลายๆอย่างอะเนาะมันก็แบบทำให้เราคิดว่าเฮ้ยเรามีรายได้หนึ่งทางอะมันไม่พอละอืมแต่ด้วยแบบเราเราเหมือนแบบเรายังอายุน้อยเรายังมีโอกาสที่จะเรียนรู้ในการทำงานหลายๆด้านหลายๆอย่างอยู่เนาะเออเอวาก็เลยเลือกที่จะทำงานหนึ่งที่หลักเป็นเพราะว่าความชอบของเราแต่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ตรงกับสายเรียนที่เอวาจบมาเลยนะแต่มันเป็นความชอบที่เรา
อืม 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 อืมก็คือ อืมก็คือเอวาเรียนจบจบไปปั๊บเนี่ยก็คือไม่ไม่ได้ไม่ได้ตรงสาย
ตรง
พี อาร์ ใน major พี
ใช่
อาร์ ที่แบบเราเรียนไปใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่งานเสริมของเอวาค่ะก็จะตรงกับอ่าสายที่ทางคณะของเราสอน
อ่าก็คือไออาชีพเสริมที่ที่เอวาบอกว่าทำเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์หรือการ
อืม
พี อาร์ อันอันที่สองใช่ไหมก็คือจบมาตรงกับ
ใช่ค่ะ
major พี อาร์ ที่เราจบที่เราเรียนจบกันไปอืมแล้วแบบเรามีเทคนิคยังไงแบบในอาชีพเสริมอาชีพเสริมนั้นอะได้เอาอะไรอะไปใช้บ้างอย่างเช่นแบบเหมือนวิชาไหนไหมได้เอาไปใช้ในในที่เราแบบทำงาน
ใช่ คืออย่างที่เรารู้ๆกันอยู่แล้วนะคะว่าในสาขานิเทศนะคะเราก็จะมี skill ในทางด้านของการกล้าแสดงออกอ่าเนี่ยที่เราจะได้เรียนมาอยู่แล้วสองก็คือในเรื่องของการอ่าการบริหารหรือการตลาดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนแบบเราเรียนที่นิเทศนิเทศที่คอมอาร์ตเอ่อนิเทศที่อัสสัมชัญนะคะเขาไม่
อืม เอแบค อ่า
ใช่ใช่คือเขาไม่ได้สอนแค่แบบเฮ้ยคุณจะต้องรู้แค่เพียงแค่ว่าหลักการแสดงอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่ไงแต่เราอะได้รู้ถึงแบบการทำการตลาดการทำคอนเทนต์การการทำแบบ
อืมอืม บริหารธุรกิจอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่นั่นแหละคือมันก็จะเป็น skill ที่เราเอามาสามารถมาใช้ในการทำงานได้เพราะว่าหลักการทำงานจริงๆอะพอเราเราเข้ามาอยู่ในสังคมของการทำงานจริงๆอะทั้งหมดที่อาจารย์สอนมาคือเราได้ใช้จริงๆนะคะ
อืม อืมก็คือแบบที่เราเรียนใน
อืม
major พี อาร์ มาคือแบบเป็นทุกอย่างที่อาจารย์สอนแล้วก็ไม่ได้ใช้จริงๆในการทำงาน
ใช่แล้วค่ะได้
อืมค่ะ แล้วก็อันนี้สำคัญมากๆ คือเพื่อนๆอยากรู้มากๆว่าทำยังไงเนี่ยถึงจะได้เรียนจบสามปีครึ่งเหมือนเหมือนเหมือนคุณเอวา
อืมสำหรับเอวานะคะคือเอวามีเป้าหมายอะค่ะว่าเราอยากที่จะเรียนจบไวนี่คือเป้าหมายก็คือหนึ่งเซตเป้าหมายกับตัวเองว่าเรามีเป้าหมายต้องการอะไรเป้าหมายของเอวาคืออยากเรียนจบไวไวสุดก็คือโอเคสามปีครึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะคือไม่ว่าเราอ่ะตั้งใจที่จะทำอะไรอะนะคะมันก็จะต้องแบบเหมือนเสียอะไรบางอย่างไปเช่นเอวาตั้งใจที่อยากจะเรียนจบสามปีครึ่งใช่ไหมคะ
อืม อืม ค่ะ
สิ่งที่ขาดหายไปของเอวาก็คือสังคมในแบบการ enjoy กับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะหายไปใช่ค่ะ
อืม แล้วเอวาเรียนแบบเทอมหนึ่งลงเรียนกี่เครดิตอ่ะ
ประมาณยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ดหรือสิบแปด
ใช่ค่ะยี่สิบเอ็ด้สิบแปด
โอ
summer ก็ลงอย่างนี้เลย
ก็คือลงแบบเทอมละยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดเลยใช่ไหม แสดงว่าต้องเป็นคนที่เรียนเก่งมาก
ใช่
<laughs> ต้องแบบเก่งขยันแล้วแบบ
ไม่ได้ไม่ได้เรียนเก่ง ไม่ได้เรียนเก่งแต่แต่ว่าเอวาอาศัยความพยายามแล้วก็ขยันค่ะอย่างที่มารีรู้จักเอวาเลยเอวาไม่ใช่คนเก่งแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราต้องขยันมันมันถึงมีคำ
ใช่ใช่ เขาว่าเคยจำได้ เขาเคยจำได้ว่ามีอาจารย์คนหนึ่งบอกว่าเอวาไม่ได้เป็นคนเก่ง แต่เอวาเป็นคนที่ขยัน แล้วก็ตั้งใจเวลาทำอะไรก็จะขยัน จะแบบจะแบบจะพยายามอ่ะ
ใช่
you ไม่ได้เก่งแต่แบบ you try the best อะแบบ
ใช่
พยายามอ่ะ พยายามทำเข้ามาเรียนใน Major พี อาร์ คืออาจารย์อ่ะแบบใจดีทุกคนไหม แบบอันนี้ตอบแบบจริงๆเลยนะว่าอาจารย์ใน พี อาร์ คือแบบใจดีใจใจดีจริงๆไหม แบบเพื่อนๆหลายๆคนคือแบบเขาอาจจะมองกลับมาว่าเฮ้ยเราแบบพูดโกหกหรือเปล่าว่าอาจารย์แบบไม่ได้ใจดีหรืออะไรเงี้ยเอาแบบตรงๆเลยว่าอาจารย์เราใน พี อาร์ เป็นยังไง
ตอบเลยอาจารย์ใจดีมากๆมากๆเลยค่ะแล้วก็ทุกๆท่านถ้าเราใกล้ชิดกับอาจารย์นะคะคือเหมือนแบบเอ่อคำว่าใกล้ชิดหมายความว่าเราคุยกับอาจารย์แล้วก็ทอล์กกับอาจารย์บ่อยๆอ่ะเหมือนแบบเออทำให้ท่านรู้ว่าเราอ่ะให้ความสนใจในการเรียนนะใส่ใจในการเรียนนะแล้วอาจารย์ก็จะจดจำเราได้แล้วก็เราก็จะรู้สึกว่าเออเราได้รับความจริงใจจากอาจารย์แล้วอาจารย์ก็จะรู้สึกถึงความพยายามของเราเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคอาจารย์ใจดีนะอาจารย์ก็ช่วยเราในหลายๆเรื่องแล้วแต่ว่าอาจารย์ท่านไหน ถนัดทางด้านอะไรเราก็จะเข้าหาอาจารย์ท่านนั้นให้ช่วยเรื่องนั้นๆอืมแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือจากอาจารย์ทุกท่านเลย
อืม เอวาแล้วทีเนี้ยเนี่ยไอที่เอวาบอกว่าเอวาทำงาน สองอย่างใช่ไหม แล้วเอวามีวิธีแบบ แบบมันมีอุปสรรคอะในการทำงานไหมแบบถ้ามันทำงานสองอย่างด้วยกันอะจัดการเวลากับมันยังไงแบบมีอุปสรรคในการทำงานทั้งสองอย่างนี้ไหม
อืมสำหรับเอวานะคะ อุปสรรคที่เจอ คือเรื่องคนมากกว่า ส่วนเรื่องเวลา time management เนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เพราะว่าเราเลือกที่จะมีงานสองอย่าง เพราะฉะนั้นแสดงว่าเรามีเวลามาก ถูกต้องไหมคะ
อืม
เราก็จะ manage time ว่าเวลาไหนอ่ะเราจะให้กับงานอะไรอย่างไร อันนี้คือเอวาเซตอยู่แล้ว แต่ไอ้ที่ว่าเอวาบอกว่าปัญหาที่เจอคือปัญหาคนอ่าอย่างเช่นถ้าคนใกล้ตัวก็คือเพื่อนร่วมงาน
อืม
นะคะคือตอนแรกอะที่เราแบบเป็นเด็กน้อยเนาะเราอยู่มหาลัยเราก็จะเจอเพื่อนมันก็จะเป็นแบบสังคมแบบเพื่อนๆกันเนาะ
อืม อ่ะ
อืมแต่พอเราเราไปอยู่ในสังคมของการทำงานอะคือมันมีความแตกต่างไม่ว่าทางเป็นไม่ว่าจะเป็นแบบเชื้อชาติเพศอายุอะไรอย่างเงี้ยคือคือมันจะมีความแตกต่างของแต่ละคนมันจะทำให้เราแบบเราจะต้องเข้ากับทุกๆคนให้ได้อะอืมอย่างชาอย่างเช่นถ้าแบบถ้าเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยเราก็ต้องอยู่บนความเหมาะสมที่ว่า
ใจ อืม
เราจะใกล้ชิดหรือคุยกับเขาอย่างไรให้เหมาะสมเหมือนแบบไม่ให้เกิดความแบบ เขามาชอบเราหรือเราไปชอบเขาอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
แบบเชิงชู้สาวใช่ไหม
ใช่
เออเข้าใจเข้าใจ
ส่วนผู้หญิงอีกอ่ะมันก็จะเป็นในมุมที่แบบว่าเขาจะชอบเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราทำอะไรเกินหน้าเกินตาไปหรือเปล่าเราก็ต้องแบบ
อืมอืม
balance ตรงนี้เพื่อไม่ให้คนแบบคือเหมือนชีวิตการทำงานมันเป็นอย่างนี้จริงๆค่ะมารี
อืม เราเราเอวาแก้ปัญหายังไงอะจากตรงตรงนั้นที่แบบเอวาเจอแบบเจออุปสรรคอะ
คือเอลเป็นคนไม่ค่อยพูดนะตัวจริงเวลาที่แบบทำงานเนาะแบบในในสังคมอะในในในบริษัทด้วยกันจะไม่ค่อยพูดแต่ยิ้มแย้มนะคือเราจะไม่ค่อย close มากเกินไปอะ
อืมอืมอืม
อืมเราก็จะแบบไม่ค่อยซุบซิบนินทาอะไรประมาณเนี้ยอืมอันนี้คือวิธีทางแก้
เออแล้วเอวา ค่ะเอวาแล้วทีเนี้ยไอ้ที่ทำงานสองสองอย่างเนี้ยเอวาลองเล่า detail ให้ฟังได้ไหมว่าแบบงานแรกอะคือแบบทำแบบยังไงประมาณไหนแล้วงานที่สองอะคือแบบแบบทำยังไงอะไรเงี้ยคือลองลองแบบลง detail ให้แบบเพื่อนๆแบบเข้าใจมากขึ้นได้ไหมว่าแบบเอ้ยงานสองงานเนี้ยที่เอวาทำมันเป็นงานยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะงานแรกงานหลักของเอวานะคะอย่างที่บอกไปว่าเป็นบริษัทเกี่ยวกับทางด้านการ consult เอช อาร์ นะคะก็ด้วยแบบ องค์กรของเอวาค่ะก็จะเป็นเหมือน consultant ให้กับบริษัทองค์กรใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นแบบพวกเบทาโก เอส ไอ พี เอส ศิริราชเจียไตอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นตัวอย่างเนาะเออนั่นแหละก็เหมือนแบบเราจะไปไปปรับ เอ่อ transformation digital transformation business transformation หรือแบบ leading อะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนแบบมันจะเป็นในเรื่องของการบริหารอะเหมือนการปรับรูปแบบองค์กรหรือการ
อืม
set competency หรือการ recruit คนอะอะไรอย่างเงี้ยคือเอวาก็จะได้รู้ในเรื่องนี้หมดเลยคือแบบค่อนข้าง
ค่ะ
ค่อนข้างกว้างในใน field ของสายงานอันนี้นะคะ
อืม
ส่วนงานเสริมที่ว่าก็คือเอ่อบริษัทเกี่ยวกับการรับทำโฆษณาเกี่ยวกับเทคโนโลยี
ค่ะ
อันนี้ก็คือค่อนข้างตรงกับทางด้าน เอช อาร์ มากๆ เพราะว่ามันมันมันใช้แพลตฟอร์มทางด้านโซเชียลมีเดียในการสื่อ แล้วก็ทั้งหมดที่เราเรียนมาจะค่อนข้างอยู่ในตรงนี้
อ๋อ
ถามว่าเราทำอะไรบ้าง โอเค เป็น marketing แน่นอน คือขายของ คือคำว่าขายของคือเหมือนแบบสินค้าที่มีในบริษัทของเรา คือการขายโฆษณาให้เขามาดีลกับเราเออแล้วก็ทำเป็นเป็นเอ่อ
อืม
moderator ด้วยเป็น เอ็ม ซี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งทักษะตรงนี้เราก็ต้องแบบเราจะต้องเป็นผู้พูดที่ดี เป็นผู้สื่อสารที่ดีอะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องรู้ใน product สินค้า แล้วก็หลักการที่เราจะต้องพูดว่าเออสินค้าของเขาเป็นยังไง มันก็จะมีเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราต้องใช้ และอีกอย่างก็คือทั้งสองอย่างเนี้ยก็คือมันมันใช้ skill ทางด้านการ coordinate coordinator
อืม
contact กับทุกคนอะไรอย่างเงี้ย การเจรจาการต่อรอง การสื่อสารสำคัญมากค่ะ
เอวาแล้วทีนี้เนี่ยอยากให้เอวาเนี่ยฝากข้อคิดไว้กับคนที่แบบเหมือนในอนาคตเนี่ยคนที่แบบอยากเข้ามาเรียนใน major พี อาร์ แล้วก็คนที่กำลังเรียนจบ พี อาร์ แล้วก็กำลังจะแบบไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้ฝากข้อคิดหรือฝากอะไรให้เขาหน่อยให้น้องๆให้เพื่อนๆพี่ๆหน่อยจ้ะ
โอเคค่ะ ก็สำหรับใครที่กำลังเรียนอยู่หรือว่ากำลังคิดที่อยากจะเข้าสายงานนี้นะคะ ก็บอกเลยค่ะว่าคุณมาถูกทางแล้ว เพราะว่าคุณจะได้ความรู้ที่ทำให้คุณเป็นคนเก่งทำให้คุณได้พัฒนาแบบหลาย ๆ อย่าง แล้วก็สามารถนำความรู้ที่คุณได้เรียนในวันนี้ไปใช้ในการทำงานหลักการทำงานได้จริง ๆ แล้วก็อยากให้คุณนะคะมีเป้าหมายของการทำงานคือ ตั้งใจที่อยากจะแบบเฮ้ยอยู่อยากเป็น manager อยากเป็น head หรืออยากเป็นเอ่ออะไรที่มันแบบเอ่อเป้าหมายของคุณนะคือคือเหมือนแบบเราไม่อยากที่จะแบบให้คุณแบบเป็นแค่ employee ธรรมดาเนาะเพราะว่าอยากให้คุณได้พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ แล้วก็สิ่งหนึ่งเลยก็คืออยากให้พัฒนาตัวเองแล้วก็เป็นคนเก่งค่ะเพราะว่าในชีวิตของการทำงานคือคุณต้องเก่งถึงจะอยู่รอด อืมไม่ใช่เก่งอย่างเดียวนะคือต้องต้องเก่งแล้วก็คือมีความเป็นคนดีอะ
อืม
good person อะอืม
อืมอืมเข้าใจ
คือมีจิตใจ มันก็จะได้รับสิ่งที่ดีๆเองค่ะอืม
โอ้ยสวยแล้วแบบยังแบบจิตใจงดงามมอบมงค่ะ
ประมาณนี้ ค่ะ
ขอบคุณคุณเอวามากนะคะสำหรับวันนี้เป็นแขกรับเชิญที่น่ารักมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
อี พี สาม ของเราเนี่ยมามารีเมาส์มอยเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็วันนี้นะคะเป็นคลิปสุดท้ายเนี่ยที่เราจะทำคอนเทนต์นี้แล้วก็สำหรับ อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม เนี่ยสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากเข้าใน Major พี อาร์ นะคะลองกลับไปดูคลิปนี้ดูว่าจะได้ความรู้อะไรกลับไปบ้างสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย